และนี่แหละครับคือพิธี
นะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมนะครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยมนัญญาจากกระทรวงเกษตรนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยทรงศักดิ์ทองศรีนะครับจากกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้มาเปิดโครงการนะครับการนำพยางพาราไปใช้ในการสร้างอุปกรณ์ความปลอดภัยทางถนนนะครับ โครงการนี้เนี่ย ก็เป็น โครงการที่3แล้วนะครับที่เรามีการเปิดโครงการ ในภาคต่างๆจุดแรกนี่ก็คือพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับไปดำเนินการเปิดโครงการ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ดำเนินการก็เพื่อต้องการยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ปลูกยางพารา ว่ารัฐบาลนะครับซึ่งมีพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่อง การที่จะทำให้ยางพารานั้น มีเสถียรภาพทางด้านราคา นั่นก็คือจะต้องมีการที่จะนำน้ำยางพารานะครับหรือทาง อีสานเหนือขณะนี้เนี่ยผลิตเป็นยางก้นถ้วย นะครับไปใช้ในการแปรรูปเพื่อเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัย ที่ผ่านมาในอดีตนะครับเราก็พยายามที่จะนำยางพาราเนี่ยมาใช้ในโครงการของรัฐหลายประเภทด้วยกันนะครับซึ่งก็ มีปริมาณการใช้ยางเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับปี61เนี่ยใช้ประมาณ 80,000 ตัน นะครับปี62คือปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 120,000 ตัน เป้าหมายของโครงการนี้ก็คือพระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ประกาศนโยบายเมื่อปีที่แล้ว ว่าจะต้องให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยทั้งหมดนะครับ ช่วยกันที่จะพิจารณาโครงการที่จะนำยางพาราไปใช้นะครับให้ได้เนี่ยปริมาณไม่น้อยกว่า1ล้านตันใน3ปีคือปี63 64 65นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยโครงการที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยดำเนินการร่วมกับกระทรวงเกษตร โดยมีทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับเป็นผู้คิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็มีการนำในเรื่องของอุปกรณ์ rubber fender นะครับ rubber guide post เนี่ยไปทดสอบ ที่ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งมีสถาบันไคตินะครับซึ่งเป็นสถาบันในการทดสอบเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในความปลอดภัยทางถนนเนี่ยผ่านเรียบร้อย ครับก็ ประมาณ 5% นะครับของโครงการทั้งหมดซึ่งต้องใช้เงินประมาณ 85,000 ล้าน นะครับซึ่งจะสามารถที่จะ ซื้อยางพาราโดยตรงจากพี่น้องเกษตรกรโดยผ่านสหกรณ์นะครับการเกษตรสวนยางเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งก็จะใช้ยางพาราอยู่ประมาณสัก 350,000 ตันโดยประมาณนะครับ รวมกันก็จะประมาณ 1,070,000 กว่าตัน ที่จะต้องใช้ในโครงการนี้ ตลอดระยะแรกคือ 3 ปี 63 64 65 แต่เมื่อพ้น 65 นะครับ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ ในความปลอดภัยในเรื่องกันชนยางเนี่ยนะครับ เนื่องจาก ยางพารานะครับ เมื่ออยู่ในสภาพธรรมชาติ มีแดดมีฝนนะครับ ก็ย่อมต้องเสื่อมสภาพไปตาม ธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการลดแรงปะทะเนี่ยลดลง นะครับ ซึ่งก็จะต้องมีการเปลี่ยนออก1 ใน 3 ทุกปี เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นั่นจะเป็นหลักประกันให้พี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนยาง ได้เห็นว่า โครงการภาครัฐเนี่ยนะครับ จะรับซื้อยางพาราจากพวกท่านเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 350,000 ตันนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย1 เดือนตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม 2563 ซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานเปิดที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้ 25 กันยายน 1 เดือนนะครับ ราคายางขยับตัวขึ้นจาก 43 บาท เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นขณะนี้ 61 บาท 30 สตางค์ ขึ้นมาเกือบ 20 บาท ถ้าคิดก็ประมาณ 30% นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปตามกลไกการตลาด นะครับ เมื่อมีการสร้างความต้องการในการใช้ยางพาราจะเป็นยางก้นถ้วยหรือน้ำยางเนี่ยก็ทำให้ราคายางขยับตัวสูงขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เชื่อว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยชาวสวนยางซึ่งเมื่อสักครู่ได้คุยกันนะครับ อย่างยางก้นถ้วยเนี่ย ขณะนี้อยู่ที่ 21 บาท ถ้าเขาได้ 25 บาทเนี่ยเขาก็มีกำไรแล้วนะครับ แต่เชื่อว่าโครงการนี้จะสามารถผลักให้ราคายางสูงกว่า 25 บาทได้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่มาสาธิตนะครับ มาเปิดโครงการให้กับพี่น้องได้เกิดความเชื่อมั่น นะครับ ว่ารัฐบาลโดยการนำของคณะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำเรื่องนี้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เมื่อพ้นเดือนพฤศจิกายน กระทรวงคมนาคมก็จะของบประมาณ งวดที่ 2 อีกเท่ากันนี่ครับประมาณ 2,700 ล้าน เพื่อจะทำต่อในเดือน ธันวาคมปี 2563 เดือนมกราคมปี 2564 แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจะมีหลักประกันในเรื่องเสถียรภาพราคา เรื่องความปลอดภัยทางถนน ซึ่งเป็นภารกิจหลักของกระทรวงคมนาคมเนี่ยจะดีขึ้น เพราะสถิตินะครับการเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิต จากการชนปะทะกันเนื่องจากรถข้ามเลน ที่ผ่านมานะครับ เรามีผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่รวมผู้บาดเจ็บนะครับ ประมาณปีละ 20,000 กว่าคน ซึ่งประเมินค่าไม่ได้นะครับ เรื่องชีวิตคนเนี่ยเป็นมูลค่าที่สูงมาก เราเป็นสถิติที่ องค์การอนามัยโลก WHO นี่นะครับจัดแรงกิ้งเราไว้อันดับ 9 ของโลกนะครับที่ความปลอดภัยทางถนนนี่ไม่ดี นะครับแต่เชื่อว่าโครงการนี้จะสามารถทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุลดลงอย่างมีค่านัยสำคัญแน่นอนนะครับเพราะว่า คณะท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับมานะครับว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยมีการประเมิน แล้ววิเคราะห์โครงการว่า จุดที่ติดตั้งนั้นเนี่ย ก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งสถิติอุบัติเหตุเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็ให้ประเมินทางกระทรวงเกษตรก็ต้องประเมินว่าราคายางนะครับมีการปรับตัวไปในลักษณะไหนนะครับเพื่อที่จะได้วิเคราะห์ว่าโครงการนี้ สามารถที่จะดำเนินการได้ตามสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่นะครับซึ่งขณะนี้ความเชื่อมั่นผมนะครับ น่าจะดีกว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้นะครับเพราะดูจากราคายางที่ขยับ1 เดือนเนี่ยขึ้นมาถึง 30% นะครับแล้วก็สถิติอุบัติเหตุเนี่ยก็เชื่อมั่นครับว่าจะลดลงอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ต้องมาเรียนบอกกับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับ